สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องมารีวิว หรือว่ามาเปรียบเทียบให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือแบรนด์ Oppo นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยสำหรับ Oppo A3 Pro 5G นะครับ มือถือรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นมือถือในปี 2024 นะครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็สเปคดีมากๆ ออกมาพร้อมกัน 3 รุ่นนะครับ ก็คือจะเป็น A3 Pro 5G A3 ธรรมดานะครับ แล้วก็ A3X ราคาก็ต่างกันนะครับ คลิปนี้เรามาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนธันวาคม เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2024 นะครับ ในเรื่องของสเปค Oppo A3 Pro 5G รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ IPS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD Plus กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลนะครับ เป็นชิป MediaTek Dimensity 6300 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน14 นะครับ ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน14.0 สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมแบ่งเป็น 2 แบบก็คือแรม 6 แล้วก็แรม8 GB ส่วน ROM หรือว่าความจุก็มี 2 แบบเหมือนกันก็คือ 128 แล้วก็ 256 GB ส่วนแบตเตอรี่นะครับ 5,100 มิลลิแอมรองรับการชาร์จไฟได้ถึง 45 วัตต์เลยนะครับ มือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปี 2024 มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีม่วงอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Oppo A3 Pro 5G รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่สเปคค่อนข้างดี ราคาไม่แพงนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อ เดี๋ยวลองมาดูราคาทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตกันนะครับว่าน่าสนใจไหม เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A3 Pro 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 4 ธันวาคม ปี 2024 นะครับมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันร้านไหนราคาถูกส่วนลดเยอะท่านก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับ Oppo A3 Pro 5G ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับขายโดยทาง Oppo Official สำหรับ Oppo A3 Pro 5G เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับก็คือ RAM 8 ROM 256 GB รุ่นนี้กล้องหลัง 50 ล้านชาร์จไป 45 วัตต์แบต 5,100 มิลลิแอมตัวเครื่องรับประกันศูนย์ 12 เดือน ซื้อวันนี้มีของแถมให้นะครับเป็นกระเป๋าแล้วก็ Oppo Gift Box นะครับมูลค่าของแถมถึง 1,698 บาทสำหรับแคมเปญใหญ่ประจำเดือนนี้เดือน 12 ก็จะเป็นโปร 12 12 จากทาง Lazada นะครับเริ่มแจกคูปองหรือว่าเริ่มลดราคาในวันที่ 9 ธันวาคมนะครับเวลา 2 ทุ่มตรงห้ามพลาดนะครับอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับจากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือเพียง 8,999 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Oppo A3 Pro รุ่น RAM 8 ROM 256 GB วิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้นะครับเราก็เลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหนมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการผ่อนชำระนะครับซึ่งเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนดอกเบี้ย 0% นะครับผ่อนเพียงเดือนละ899 บาทต่อเดือนเท่านั้นหรือว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับจ่ายผ่าน Wallet โอนผ่านทางธนาคารมีให้เลือกหลายแบบนะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงินเราก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้สำหรับสีมี 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ก็ขายโดยทาง Oppo Official เหมือนกันนะครับสำหรับ Oppo A3 Pro 5G แต่ว่าจะเป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB รุ่นนี้กล้อง 50 ล้านชาร์จไว 45 วัตต์แบต 5,100 มิลลิแอมตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Oppo 12 เดือน ซื้อร้านนี้มีของแถมให้นะครับเป็น Oppo Gift Box นะครับ 3 in 1 มูลค่า 1,299 บาท จากราคาปกติ 9,499 ลดราคาเหลือ 7,499 บาทนะครับมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยกดเข้าไปที่ลิงก์คูปองอยู่ที่ด้านล่างนะครับสามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้วิธีการจ่ายเงินก็เหมือนกันเลยนะครับเก็บเงินปลายทางได้ผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้สะดวกแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับในส่วนของสีมีให้เลือก2สีเหมือนกันสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 2 ดูต่อกันที่ร้านที่ 3 นะครับสำหรับแอป Lazada นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Last Mobile หรือว่าร้าน Last Mall นะครับถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Oppo A3 Pro 5G เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB จากราคาปกติ 9,999 ลดราคาเหลือ 7,499 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้สูงสุด 6 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,249 บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือก 2 สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada นะครับ Oppo A3 Pro 5G เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 8,999 ลดราคาเหลือ 7,374 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุก็มี 2 ความจุวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากจะผ่อนได้สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Oppo A3 Pro 5G จาก Lazada นะครับที่ผมเลือกมาให้ดูทั้งหมด 4 ร้านนะครับชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูราคาเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนราคาจาก Banana นะครับสำหรับ Oppo A3 Pro 5G มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ RAM 6 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB สำหรับสีมี 2 สีนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 7,499 บาทใครอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A3 Pro 5G เป็นโปรใหม่สำหรับเดือนธันวาคมนะครับเดือนสุดท้ายของปี 2024 มาดูกันว่าราคาล่าสุดลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับสำหรับโปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac สำหรับ Oppo A3 Pro 5G RAM 6 ROM 128 GB ราคาเครื่องเปล่านะครับขายอยู่ที่ 7,999 บาทลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 3,899 นะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนส่วนลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 4,399 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือนเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 3,899 เปิดเบอร์ใหม่ก็ 3,899 นะครับอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,500 ถ้าเราย้ายค่ายนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 2,399 บาทประมาณนี้ในส่วนของแพ็กเกจเน็ตรายเดือนนะครับก็มีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 899 บาทต่อเดือนซื้อได้ที่ราคา 3,899 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 800 บาทโปร 699 ราคา 4,599 ค่าเน็ตล่วงหน้า 300 โปร 499 ราคา 4,949 ค่าเน็ตล่วงหน้า 100 ทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาส่วนค่ายที่ 2 สำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ Oppo A3 Pro 5G RAM 6 ROM 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 4,299 นะครับย้ายค่ายลดเพิ่มให้อีก 1,000 เหลือ 3,299 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี ส่วนถ้าเป็นรุ่นแรม 8 ROM 256 GB ซื้อได้ที่ราคา 5,799 ย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหมือนกันนะครับ มีให้เลือก 2 สี วิธีการสั่งซื้อเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย True Move H Oppo A3 Pro 5G นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 3,899 บาท ซื้อวันนี้นะครับมีของแถมให้ด้วย ในส่วนของสีมี 2 สีความจุมี 2 ความจุโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 3,899 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 โปร 699 ราคา 4,599 โปร 499 ราคา 4,949 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 3,899 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 856 บาท โปร 699 ราคา 4,599 โปร 499 ราคา 4,949 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 3,899 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 3,899 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 856 บาท โปร 699 ราคา 4,599 โปร 499 ราคา 4,949 บาทย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับราคา 3,999 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 799 ขึ้นไปนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 7,499 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A3 Pro 5G นะครับเป็นโปรใหม่ส่งท้ายปี 2024 นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ